แนว slope ด้านหลัง ก็ใช้108นะครับทำ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็อยู่หน้างานเดิมนะฮะ หน้างานที่เจ้า Next Generation มางัดต่อไม้ออกนะฮะ วันนี้ก็เป็นชั้นสุดท้ายละ ช่วงเก็บหน้างานนะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นเรื่องของ ยังไงดีอะเทคนิคการเก็บหน้างานเหรอ เดี๋ยวผมจะลองมาอธิบายนะ แล้วก็ถ่ายให้ชมกันว่าในแอร์เขาเก็บหน้างานกันยังไง จำกันไปใช้ได้ครับ เรื่องนี้ไม่มีถูกผิด แต่แบบที่ผมทำคือเก็บงานลูกค้าได้แน่นอน จอมแสบ จอมแสบฮะ โดมินิเตอร์ 210จะบอกเรื่องของความแตกต่างนะฮะ มันจะมีรุ่นนี้รุ่นใหม่ 6 ล้อมันจะมี 175 กับ 210 ผมเอาแค่ 2 รุ่นที่พอนะ ต่ำกว่านี้ไม่เอาละ เขาแตกต่างกันยังไง เครื่องเขาเหมือนกันฮะ มันจะแตกต่างกันที่เรื่องของเทอร์โบแปรผันนะตัวนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ 175 กับ 210 มันแตกต่างกันยังไง น่าจะเป็นเรื่องของเทอร์โบแปรผัน ตอนนี้งานเราตัดแล้วนะครับ รูปแบบมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ คือด้านหน้าคือเสมอกับขอบฟุตบาทแล้วค่อยๆ slope ขึ้นมานะ slope ขึ้นมาแล้วก็ เสมอไปครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการเก็บหน้างานของนายแอมกันนะฮะ slope ด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเนิน slope นิดๆนะฮะ ดึงใบขึ้นครับให้ได้เป็นแนว slope รถไถก็ดึง slope ได้นะฮะคลิปนี้ นะฮะกดลงกันนะ แล้วก็ดึง พอได้ระดับก็กะเอาครับ พอได้ระดับก็ต้องรีบยกใบขึ้น อันนี้ดินยังขาดอยู่ ตามบังคับมาตัวนี้เป็น Isuzu NPR นะฮะ150 แรงม้า กำลังสมส่วนฮะ แต่ค่อนข้างดูแล้วเหมือนจะน้อยไปน้อยนึง150 นะฮะ แต่ถ้าเกิดวิ่งหลังถนนแล้วก็งานดินไม่หนืดมากงี้พอไปได้ครับ ช่วงนี้6ล้อมาแรงฮะ งานเหมาตัวนี้ต้อง6ล้ออย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีการแบกใดๆทั้งสิ้นฮะ6ล้อใส่ได้6คิวนะครับ10ล้อใส่ได้8คิว ถ้าเรื่องของพูดถึงเรื่องของอัตราการจ้างงาน6ล้อมันถูกกันครึ่งหนึ่งนะครับ ต้นทุนเขาครึ่งเดียวอ่ะ ครึ่งหนึ่งของ10ล้อ แต่ใส่ดินได้6คิว10ล้อได้8คิวดูฮะต่างกัน2คิวแต่จ่ายเงินเป็น2เท่า10ล้อ โรยให้เต็มก่อนนะฮะโรยให้เต็มก่อน ครับ ดูเทคนิคกันไปฮะ มาแล้วมาแล้วตัวแรงเรามาแล้ว ในแอมต่อดูในแอมต่อ ดันดึงดันดึง เริ่มเก็บนะครับเริ่มเก็บแนวแล้วนะฮะ เทคนิคคือเราต้องวางดินฝั่งฟุตบาทให้ต่ำกว่านะฮะ เพื่อเวลาอะไรฮะรถไถเหยียบปุ๊บมันจะเอียง พอเอียงเราดึงปุ๊บมันกลายเป็น slope เลย เห็นไหมฮะ เอาไว้ตั้งแนวได้ฮะ ตั้งแนวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ ทำให้ทำงานได้ง่าย เทคนิคนี้ใช้ได้กับการทำถนนด้วยเหมือนกันนะฮะทำถนนอย่างเงี้ย ให้ถนนมันเป็นหลังเต่าเงี้ยน้ำจะได้ระบายได้ดีซ้ายขวา เทคนิคนี้ก็ใช้ได้ เก็บ slope หน้างานก็ใช้ได้ ตั้งลำหาลายดีๆฮะ งัดเดี๋ยวตัวนี้ออกไปเสริมนะฮะพอดีเนี่ยข้างบนมันขาด เห็นไหม เริ่มไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเริ่มเป็นเหลี่ยมแล้ว งัดดินไปเสริมก่อนเดี๋ยวค่อยมาเติมตรงนั้นฮะไม่ยาก ก็ ทำนองเดียวกับคล้ายๆกับรถแมคโครขุดสระแหละครับก็คือบางคนเขาเก็บขอบก่อนเลยหมดเลย ทุกมุมเลยแล้วก็มาล้วงไส้ทีหลังเนี้ย อันนี้ก็มาเก็บขอบก่อนเก็บสไลด์เรียบร้อยเลยก็เอาดินไปโปะตรงกลางคืน ก็ประมาณนี้ครับเทคนิคก็ เราก็เอาไปจำใช้งานได้นะฮะ รูปแบบเนี้ยครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเหลือเก็บนิดหน่อยฮะเก็บขอบๆมันเลอะเทอะนิดหน่อยฮะ จอเป็นแนว slope ดูยังไงเดียวเนี่ยครับเป็นแนว slope เห็นไหมฮะ เป็นแนว slope ขึ้นมาแล้วก็ เรียบไป นี่ครับสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อฮะ แนว slope ด้านหลัง ก็ใช้108นะครับทำ เราไม่ได้ดันมาเรื่อยเงี้ยเราจะมีการตั้งแนวตั้งลายก่อนในการใช้ผ่านหลังพวนนะฮะ ใช้ผ่านหลังพวน ให้รถ มุ่งหน้าไปทางนู้นนะฮะเพราะว่าผ่านเขาจะพลิกมาทางขวาใช่ไหมฮะ ให้รถพุ่งไปทางนู้น พลิกมาแล้วมันจะได้แนว slope พอดีครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไป ค่อยๆดันเสริมเสริมเนี้ย slope แนวก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับสวยครับอย่างเงี้ยครับเห็นไหมเป็นที่งานชาวบ้านก็ เว้นจากตัวนี้ไว้1 เมตรนะฮะเว้นจากขอบรั้วไว้1 เมตรนะครับ นะ ใช้อันนี้คือเทคนิคนี้คือใช้ ผ่านหลังช่วยนะฮะ ในการพลิกขึ้นมาก่อนนะฮะ พลิกขึ้นมาพลิกขึ้นมามันจะได้เป็นแนว slope ครับ มันจะเป็นแนว slope แล้วก็เราค่อยๆเก็บ ออกมา มันก็จะมีแนวสวยครับอย่างเงี้ยครับตรงแนวเลย โอเคครับผม นี่ กริปแล้วเดี๋ยวก็เหลือเก็บหน้าอีกนิดหน่อยครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook ฮะเพจทีมงานเพชรไผ่หลิว เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้ยอดคนติดตาม ขึ้นมา 12,000 คนแล้วไหวมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณจริงๆ ที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะฮะ ส่วนหน้างานก็เหลือเดี๋ยวเก็บรอยล้อครับนิดหน่อย เทคนิคการวนนะฮะใช้รถไถวน วนเก็บรอยล้อแล้วก็ส่งงานแล้วครับ โอเคครับขอบคุณครับ